สื่อเนาะพี่เนาะ
อ่าอ่า
เรื่องสมาคมฟุตบอลว่า
ครับพี่
ไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
ผมขอเป็นกรณีสุดท้ายของผม ของเหตุการณ์
อืม
เอาแหละ การจัดฟุตบอลอ่ะผมเห็นด้วยแต่ จัดยังไงที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ ผมเห็นกองเชียร์ตีกันผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุกับผมอย่างนี้
แล้วเมื่อเมื่อกี้นี้พี่เห็นเขาจุดพลุ
เห็นเห็นเห็นครับ
พลุ พลุ flare ป่ะข้างๆสนามอ่ะนะ
เห็นครับ ใช่ เห็นกระทั่งเหตุการณ์ตีกัน
อืม อ่าอ๋อเห็นเหตุการณ์ตีกันด้วย
ใช่แล้วผมว่ามันไม่ควรจะเกิดพี่เจ้าหน้าที่ไปไหนหมด
อืมอืมครับพี่ ครับ
อ๋อเจ้าที่ก็ก็คือควบคุมอยู่ครับควบคุมอยู่จนเขาแยกออก
อืม
ผมไม่เห็นตอนตีพี่
จากกัน ครับ
ครับ
จริงๆอ่ะเลิกควรจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เคลียร์พื้นที่ให้ให้เสร็จก่อนเลยพี่
อ๋ออยู่เจ้าที่คือตอนนี้ตอนนั้นตอนเลิกคือเจ้าที่ไป
อืม
แล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
รออยู่ข้างนอก เอ่อ ด้านหน้าด้านหน้าของสนามครับ
ผมฝาก ฝากอ่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะพี่ไม่ว่าสมาคมหรือทางเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ไม่ว่ากาดไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือ
มัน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 ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยพี่
ไอ้ช่วงไอ้ช่วงที่ว่าไอ้ไอ้งานเลิกครับเจ้าที่ตำรวจก็อยู่ด้านหน้าด้านข้างครับ
ไม่พี่ ผมพูดเรื่องพลุแฟร์พี่
แต่แต่แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าที่เราคือ
อันนี้เรื่องเรื่องปลายเหตุแล้วพี่
มีน้อยนะครับก็เลย
ผมอันเนี้ยผมพูดเรื่องพลุแฟร์พี่
นะครับ ครับ
เรื่องที่เกิดกับประชาชน ไม่ควร ให้นำเข้ามาจุดได้ไงพี่ให้นำเข้าสนามได้ไงไม่มีมาตรการป้องกันเหรอพี่สมาคมอยู่ไหนพี่ เกิดอะไรขึ้นพี่ เนาะผมฝากสื่อทุกสำนักเลยนะพี่นะ
ครับครับ
ไม่ไม่ควรจะเกิดเหตุอย่างนี้
ครับ
แล้วกุญแจผมดอกเดียวเนี่ยผมจะไปทำงานยังไงพี่ แล้วใครรับผิดชอบค่าเสียหายผม มีใครออกมาให้คำตอบผมได้ไหมผมฝากถึงมาดามแป้งนะพี่นะ
ครับ
มาดามแป้งถ้ามาดามแป้งท่านได้ดูอยู่ เนาะ ช่วยเข้ามาจัดการเรื่องนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มัน มันไม่อยากให้มี
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหรอกพี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นมาใครเป็นคนรับ ภาระรับผิดชอบก็ประชาชน โดยไม่รู้เรื่องแล้วผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมการกีฬาด้วยซ้ำ
อืม
ผมมาคนละคนละงานกันเลย
คนละงานกันเลย
ใช่แล้วผมมาตั้งแต่เที่ยง
ครับ
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรกันด้วยซ้ำไปเพราะถ้าผมรู้คงไม่เกิดเหตุแบบนี้ แล้วทำไมกาด เจ้าที่เกี่ยวข้องปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ ผมฝากถึง ทุกท่านนะพี่นะทุกสำนักข่าวเลย ช่วยติดตามเรื่องนี้ให้ผมที ให้ผมไม่แจ้งความผมแจ้งได้พี่แต่ใครจะดำเนินการให้ผมอ่ะพี่ ใครจะเร่งรัดให้ผมอ่ะ ใช่ไหมพี่ แล้วกี่กี่วันกี่เดือนพอไม่เป็นข่าวก็เงียบ แล้วยานพาหนะที่ผมต้องใช้ทำมาหากินน่ะ ใช่ไหมพี่ ผมต้องทำไงอ่ะ ไปแจ้งความผมแจ้งได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
เลยพี่
<laughs>